เตรียมเอากระเบื้องขึ้น อย่างยาว หลบก่อน หลบก่อน <laughs> หลบก่อน อันตราย อันตราย มาแล้ว การมุงหลังคาที่ลำบากนะ ยาวมาก น่าจะ 5 เมตรได้ละมั้ง ยาวจริงๆ ยาวมาก เอาแล้ว ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง คนถ่ายก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวมา ค่อยๆ ส่งฮะ 5 เมตร 5 เมตร เดี๋ยวหลบก่อน คนถ่ายก็ต้องหลบเหมือนกันนะฮะ <laughs> ความอันตรายฮะ ดูดิฮะ คมนะฮะ คมนะฮะ เนี่ย คมนะฮะ <laughs> ใช่ว่าไม่คมนะฮะ โอ้โห ปีนนะ คนถ่ายปีนนะ ขึ้นมาแล้ว นี่ มุงมาได้ถึงขนาดนี้แหละ นี่ รื้อหมดเลย เชิงชายหายเรียบ ดูครับ ผุ โอ้ พระเจ้า นี่ จากก็ยิงแล้ว วันนี้จะทำไปถึงสุดนู่นนะ ต้องยิงบนยิงล่างนะ เพื่อขึง ไม่ให้มันกระเดิด ปิดตรงกลางไว้ยิงทีหลัง ยิงพร้อมกันนะ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเนี่ย ก่อนนะ ผุดู ต้อนรับพายุฤดูร้อน รีบมุงก่อน ทันไหมเนี่ย